ครับเดี๋ยวผมจะมาต่อสาย พี อี กับช็อคลีดให้ดูเลยนะครับ อันเนี้ยนะครับเป็นสายช็อคลีดทั่วไปสายช็อคลีดส่วนใหญ่มันสีขาวนะครับ การถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอมันก็จะไม่รู้เรื่องมองไม่เห็นนะครับ ดังนั้นผมจะใช้เป็นสายเอ็นแทนสายช็อคลีดนะครับ แต่ให้เป็นสีต่างกันกับสาย พี อี นะครับ ผมเตรียมสายเอ็นมาละให้เป็นสีสดๆนะครับ สายเอ็นเนี่ยก็คือแทนช็อคลีดนะครับ การต่อเงื่อนแรกนะครับง่ายๆเลยนะครับเนี่ยสาย เอ็น กับสาย พี อี นะครับ สีส้มนี่เป็นสายช็อคลีดนะครับ สายสีเหลืองนี่เป็นสาย พี อี นะครับ ดูนะครับวิธีการต่อนะครับ อ่า ดึงสายมาคู่กันแบบนี้นะครับ หัวท้ายยื่นมาคู่กันนะครับ โอเค ด้านหนึ่งปลายสายช็อคลีดด้านนี้ปลายสาย พี อี อยู่ด้านนี้นะครับ นะครับ โอเคนะครับ นำสายช็อคลีดนะครับ คล้องมาข้างล่างนะครับ คล้องมาข้างล่างสาย พี อี นี้แล้ววนนะครับ วนหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวครับ แล้วก็ร้อยกลับมาวนสายอีกหนึ่งรอบเป็นสองรอบนะครับ แล้วก็เกี่ยวไว้อย่างนี้นะครับ วนอีกหนึ่งรอบนะครับ สักสามรอบก็น่าจะพอนะครับ ทำให้ดูสามรอบอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ใส่ตรงกลางไว้ แล้วก็นำสายช็อคลีดสีส้มนี่ร้อยเข้าไปนะครับ ร้อยเข้าไปตรงนี้ นะครับ ร้อยเข้าไปตรงกลางนะครับ ร้อยเข้าไปตรงกลางนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ ดึงนะครับ โอเคนะครับ แน่นนะครับ ให้ดู แล้วก็กลับด้านนะครับ มาทำอีกข้างหนึ่งนะครับ โดยการกลับกันนะครับเนี่ย กลับให้ดูนะครับ ในเมื่อเราเขาเสร็จ ก็มาเป็นสาย ช็อคลีดอยู่เฉย เอาสาย พี อี มาวนนะครับ ร้อยล่างนะครับ แล้วก็มาวนนี้ หนึ่งรอบนะครับ ร้อยกลับเข้ามาข้างล่าง สองรอบนะครับ นะครับ แล้วก็วนอีกหนึ่งรอบนะครับ เป็นสามรอบ คล้องกันอยู่อย่างนี้นะครับ คล้องเป็นโลนี้ แล้วก็วนสอดขึ้นนะครับ แล้วก็ดึงสายนะครับ สอดอย่างนี้นะครับ โอเค ครับขึ้นมา แล้วก็จับสายตัวนี้ดึงนะครับ นะครับ ดึงเข้าหากัน อ่า ตัวนี้นะครับ ดึงอย่างนี้ แล้วก็ดึงนะครับ เห็นไหมฮะ ให้แน่น ข้างนี้ก็ดึงแน่นแล้วนะครับ ดำทั้งสองเส้น ดึงนะครับ สาย พี อี ช็อคลีดนี่นะครับ ดูนะครับ ดึงเข้าหากันเลยนะครับ ปึ๊ก อย่างนี้นะครับ แล้วดึงให้แน่นเลยนะครับ ดึงให้แน่นทั้งสองข้างนะครับ ดึงเลยนะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นำกรรไกรนะครับ นะครับ ตัดให้สนิทหรือที่ตัดเล็บก็ได้นะฮะ ตัดให้แนบเลยนะครับ เนี่ย นะตัดสาย พี อี นะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะมาตัดที่สายช็อคลีดนะครับ ตัดให้สนิทเลยนะ แนบเลยนะครับ ปุ๊บ ครับ นี่คือเงื่อน คล้ายๆเรียกว่าเงื่อนหัวล้านชนกันนะครับ เนี่ย ก็จะสนิทอย่างนี้ เห็นแล้วนะครับ นี่คือเงื่อนที่ง่ายๆนะครับ ครับ เน้นเลยนะครับ สำหรับนักตกปลามือใหม่นะครับ ที่ต้องการต่อช็อคลีดกับสาย พี อี ซึ่งจริงๆแล้วเงื่อนมีเป็นสิบสิบแบบ แต่ผมอยากจะเน้นแล้วก็สอนวิธีการผูกให้กับนักตกปลามือใหม่ได้ใช้กันนี่คือเงื่อนง่ายๆหนึ่งเงื่อนที่ใช้ต่อสาย พี อี กับช็อคลีดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนต่อไปนะครับ ว่าผูกกันยังไง เป็นเงื่อนง่ายๆเหมือนกันครับ ใช้ได้กับนักตกปลาทั่วๆไปหรือนักตกปลามือใหม่นะครับ ตกปลาได้ทุกชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตีเหยื่อปลอมทั่วไป หรือแม้แต่เงื่อนไปตกข้างเรือหรือตกตีเหยื่อปลอมในทะเลก็ได้นะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นคลิปการต่อสาย พี อี กับช็อคลีดนะครับ แบบง่ายๆ แต่ใช้งานได้จริงนะครับ ยังไงผมก็จะทำคลิปออกมาให้ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ยังไงคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับนักตกปลานะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามด้วยครับ
ฝากน้าๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ